นะคะดังเช่นรอยยิ้มอีกการขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้บริ
ยกอก
สถาปัตยกรรมที่ผสาน ด้วยความเป็นเอกลักษณ์ทาง งบประมาณจาก ไทยชัยมงคล ผู้บัญชาการ
ที่จะสร้างประโยชน์แล้วก็ใช้เป็นพื้นที่สาธารณะนะคะให้
จะจะมาดูบ้านที่มันเป็นบ้านที่เรียกว่า
มณฑลทหารบกที่สามสิบสองอยากบอกกล่าวว่า ในวันนี้สิ่งที่ เอส ซี จี ได้ทำให้กับ ค่ายสุรศักดิ์มนตรีนั้น ได้ประโยชน์ต่อนักท่องเที่ยว ทั้งที่อยู่ต่างจังหวัดและลำปางเอง มาประทับแรมที่นี่ถึงสองครั้ง เพื่อมาเยี่ยมราษฎรในพื้นที่ภาคเหนือ เพราะฉะนั้นการที่เราได้รับสนับสนุนการสร้างห้องน้ำให้กับบ้านป่องนักค่ายสุรศักดิ์มนตรี จึงเป็นประโยชน์กับประชาชนที่เข้าได้มาเยี่ยมชมบ้านป่องนักแห่งนี้ ให้มีความสะดวกสบายในการดูแล มีการโอกาสเรียกว่าการต้อนรับขับสู้ให้พร้อมทุกเรื่องนะครับ เพราะฉะนั้น ประเทศไทยทั้งสิ้นกราบขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ
มณฑลทหารบกที่สามสิบสองเอา อึ้ง ตรงหน้าเปียก ยกอกอึ๊บ
ความสุขค่ะนี่คือรอยยิ้มของชาวจังหวัดลำปางและนักท่องเที่ยวนะคะกราบขอบพระคุณ
ครับก็จริงๆก็ได้รับการประสานมาจากมณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง นะครับว่าจะปรับปรุงพิพิธภัณฑ์ทหาร ป่องนักนะครับ เพื่อเปิดให้เรียกว่าประชาชนทั้งประเทศได้มีโอกาสมามาเยี่ยมชมนะครับพระพลาที่ประทับ ก็ เอส ซี จี ก็เห็นความสำคัญกับการอนุรักษ์ บ้านพักหรือว่าจริงๆมันก็จะแตกต่างจากจากบ้านโบราณที่ที่ที่อยู่ในจังหวัดนะผมว่านี่มันจะทรงคุณค่าขึ้นขึ้นขึ้นมากเพราะว่ามันเป็นพระพลาที่ประทับ ก็ให้ทีมงานได้เข้ามา พูดคุยกับทางมณฑลทหารบกที่สามสิบสองก็ก็เลยเห็นว่าท่านมีเรื่องของการปรับปรุงห้องน้ำในกรณีที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาปริมาณมากก็เลยสนับสนุนงบประมาณมาในการสร้างห้องน้ำอย่างที่ได้ทำพิธี มอบไปในวันนี้อย่างที่ท่านทราบนะครับก็เชื่อว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับนักท่องเที่ยวแล้วก็มั่นใจว่านักท่องเที่ยวมาก็จะประทับใจแล้วก็สะดวกสบายนะครับกับบรรยากาศแล้วก็ได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทยแล้วก็มีหลายๆพระองค์ท่านที่มาประทับที่นี่ก็จะได้รับรู้เรื่องราวสร้างประวัติศาสตร์ชาติไทยไปด้วยกันประมาณนี้นะครับที่ เอส ซี จี ภาคภูมิใจที่ได้มีส่วนร่วมครับผม
ทางมณฑลทหารบกที่สามสิบสองเราได้ร่วมมือกับทางจังหวัดลำปางนะครับ ได้รณรงค์ให้บ้านป่องนักค่ายสุรศักดิ์มนตรี เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของเมืองลำปาง ซึ่งการดำเนินการครั้งนี้เราเริ่มมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาปีที่แล้วจนถึงปัจจุบัน ได้ปรากฏว่าได้มีนักท่องเที่ยวทั้งจังหวัดลำปาง จังหวัดใกล้เคียงนะครับ หรือว่าทั่วทั่วทั้งประเทศได้มีโอกาสได้เข้ามาเยี่ยมบ้านป่องนัก อย่างสม่ำเสมอตลอดเวลา จึงได้มองเห็นว่ามีบางจุดที่เราต้องปรับปรุงแก้ไข ก็คือจุดที่ยังขาดห้องน้ำที่อยู่ใกล้ กับบ้านป่องนัก ทุกครั้งเวลาพี่น้องประชาชนมา เมื่อทานกาแฟหรือว่าเดินเยี่ยมชมบ้านป่องนักแล้วเนี่ย เวลาต้องการเข้าห้องน้ำเนี่ยต้องเดินไปประมาณประมาณร้อยกว่าเมตรได้ ผมก็เลยทางมณฑลบกที่ สามสิบสอง ก็ได้ได้เรียนทางผู้บริหารของ เอส ซี จี ว่าถ้าเรามีห้องน้ำที่อยู่ใกล้บ้านป่องนักสัก ห้าสิบ เมตรเนี่ยก็จะเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนได้ใช้บริการได้อย่างสะดวกนะครับ ซึ่งทาง เอส ซี จี ก็ได้มอบเงินจำนวน หนึ่งแสน บาท ซึ่งมีประโยชน์มากเลยครับ หนึ่งแสน บาทของ เอส ซี จี ในครั้งนี้เราได้สร้างห้องน้ำหนึ่งห้องสำหรับบ้านป่องนัก ก็อยากเรียนอีกครั้งหนึ่งว่าทางมณฑลบกที่ สามสิบสอง ต้องกราบขอบคุณทางผู้บริหาร เอส ซี จี แทนพี่น้องประชาชน เพราะว่าสิ่งนี้เป็นความสำคัญของส่วนรวม การที่พี่น้องประชาชนได้เข้ามาท่องเที่ยวที่บ้านป่องนักนั้นทำให้เกิดการหมุนเวียนของเศรษฐกิจภายในจังหวัดลำปาง มีหมุนเวียนของเศรษฐกิจภายในชุมชน การอำนวยความสะดวกห้องน้ำเป็นอีกทางหนึ่งที่ทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยมีการอำนวยความสะดวกที่ดี มีการประทับใจ ทั้งการมาเยี่ยมชมบ้านป่องนักที่เป็นแหล่งประวัติศาสตร์ เก็บภาพที่สวยงามแล้ว เรายังมีบริการที่ดีอีกด้วย เพราะนั้นทางหน่วยต้องกราบขอบคุณทาง เอส ซี จี ไว้ณที่นี้ครับ
สำคัญก็พวกนี้นะครับ
พวกนี้ครับนี่คือเป็นระบบที่ผมบอกพี่
ที่อยู่ใน